สวัสดีค่ะคะน้า เป็นไงบ้างอัปเดตชีวิต
เป็นไงบ้างอัปเดตหน่อยหลังจาก
หน่อย
ตอนนี้เป็นไงบ้างคะเออ
เรื่องราวในชีวิตมากมาย
ก็ตอนนี้ก็โอเคแล้วค่ะ ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ชีวิตที่เราเป็นบทเรียนราคาแพงในชีวิตของเราอะค่ะทำให้เรา
เออ
มองสิ่งต่างๆเปลี่ยนไป แล้วก็ตัดสินใจในการทำสิ่งต่างๆเปลี่ยนไปค่ะ
กับกับเรื่องคดีอะไรตอนนี้มันเป็นอยู่ในขั้นตอนไหนอะไรยังไง
ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้ก็ตัวเขาเองเนี่ยถูกดำเนินคดีอยู่
คะนะ
แต่ว่าเป็นคดีของเขาเอง
เออเออ
ที่เป็นคดีเก่า แต่ว่าในคดีของเราและผู้เสียหายใหม่นะคะ ก็อยู่ในระหว่างที่ตำรวจก็กำลังดำเนินการอยู่ค่ะ
เราต้องได้เข้าไปเหมือนในส่วนให้ปากคำหรือเป็นพยานอะไรในคดีเขาไหม
เออเราต้อง เพิ่มเติมอีกไหมคะ
อ่าเราเราได้ให้ปากคำแล้วก็อะไรพวกเนี้ยเรียบร้อยหมดแล้วค่ะ ที่เหลือก็เป็นหน้าที่ของตำรวจในการดำเนินคดีต่อไปค่ะ
เราได้ติดตามอะไรอย่างนี้ไหมว่าแนวโน้มมันจะเป็นแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยคะนะ
ไม่ได้ติดตามเลยค่ะตอนตอนนี้ไม่ไม่สนใจเลยค่ะ
ไม่สนใจเลยใช่ไหม
ก็คือเราก็ใช้ชีวิตของเราไปอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนี้
แค่แค่ให้ความร่วมมือเท่านั้น
ใช่ค่ะ ถ้าสมมติตำรวจเขาต้องการแบบสอบปากคำเพิ่ม หรือว่าต้องการอะไรเพิ่มอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ยินดีที่จะแบบให้ความร่วมมือ แต่ว่าตอนนี้ก็ทางตำรวจก็ยังไม่ได้มีแบบขออะไรเพิ่มเติมค่ะ
ตอนนี้เป็นไงบ้างหัวใจจิตใจ
เป็นยังไงบ้างคะจิตใจ
กลับมาแข็งแรงเหมือนเดิม
ดีค่ะกลับมาแข็งแรงเหมือนเดิมแล้วค่ะ เพราะว่า เราก็เราก็ต้องสู้ต่อเนาะดำเนินชีวิตต่อเนาะจะไปจมปลักกับเรื่องนี้ก็ไม่ใช่อ่ะค่ะ
เออ
อืมอืม
เออก็ ก็ใช้ชีวิตตั้งใจทำงานต่างๆอะไรอย่างเงี้ยของเราไปอะค่ะ
แล้วเรา
เรา เข็ดเข็ดไหมคะหรือว่ากลัวความรักไปเลย
วิ
เออกลัวอะไรยังไงไหมลูก
เข็ดใช้คำว่าเข็ดค่ะแต่แต่ว่าก็แต่ แต่ว่าก็แบบว่า ถามว่ามีมีมีคนเข้ามาไหมก็มีค่ะแต่ว่าเราก็จะค่อยๆคุยเปิดใจช้าลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบไม่ไม่รีบตัดสินใจเหมือนสมัยก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เหมือนเราต้องสแสสแกนมากขึ้น
สแกนสกรีนมากขึ้น
เออสกรีน
สกรีน สกรีนตอนเนี้ยเป็นแบบยอดนักสืบเลยอะเป็น
โอ้
ตอนกลายเป็นโคนันเลยอะหนูน้อยยอดนักสืบเลยคือใครเข้ามาคุยนี่คือสืบแบบลึกเลยค่ะว่าแบบเป็นยังไงแบบเป็นแบบคนแบบไหนทำอาชีพอะไรอะไรอย่างเงี้ยคือตอนนี้เป็นหนูน้อยยอดนักสืบไปเลย
โคนัน
ก็คือใครเข้ามาก็คือต้องรู้เบื้องลึกพ่อแม่เป็นใค่รอะไรอย่างนี้เลยใช่ไหม
ใช ใช่ค่ะใช่ค่ะถ้ามีรับลมคมในหรือมีอะไรอย่างเงี้ยคือก็คือไม่เอาเลยไม่คุยเลย
คือต่อไปนี้คือเราจะเราจะเชื่อเรื่องความรักยากเลยใช่ไหม
เราจะ
ก็ต้องยอมรับว่าถ้าใครเจอแบบเราอะมันก็มันก็คงจะ
จะเข็ด
เนาะมันก็ต้องเข็ดนิดนึงอะมันก็ต้องแบบมีกำแพงขึ้นมาอยู่แล้วอะค่ะ
ว่ากำแพงค่อนข้างหนา
หนาขึ้นเยอะเลยค่ะ
สูงด้วย
กำแพงจีน
สูงด้วยใช่ค่ะใช่ค่ะ
อย่างนี้ก็คือเป็นเรื่องยากสำหรับคนที่จะเข้ามาแล้วว่าเขาจะทำยังไงให้เราแบบเชื่อใจ
อันนั้นก็เป็นเรื่องของเขาถ้าเขาชอบเรามากพอเขาก็ต้องพิสูจน์
เออเออ
ให้เราเห็นว่าแบบอ่ะเขาจริงใจต่อเราจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออมีไหม
อะไรนะคะ
ช่วงนี้ไฮโซเป็นไฮโซอะไรอย่างนี้มีไหมคะนะ
ที่บอกว่าเข้ามาค่ะ
ใครคนที่เข้ามาจีบหรือว่ามา
ไฮโซ คนที่เข้ามาเป็นไฮโซ
คนธรรมดาเป็นคนธรรมดา คนธรรมดาไม่ใช่ไฮโซอะไร
อ่ะอ่ะพอพอเป็นอย่างเงี้ยเราจะรู้สึกแบบว่า ระแวงคนที่แบบเป็นไฮโซ
เออ
เป็นเหมือน
เป็นอะไร
เป็นไฮโซ
โปรไฟล์ดูแบบ
เออ
ดูดีเกินไปอะไรอย่างงี้ไหม
เขา
ก็ก็สืบค่ะอะอย่างบางคนก็ คือเรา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 ยอมรับเลยว่าเราแบบสืบเลยดูเลย search ดีๆไปถามคนรู้จักหรืออะไรอย่างเงี้ยคือถ้ามาแบบไกลๆตัวอย่างเงี้ยก็คือไม่เอาเลยก็คือต้องแบบรู้จักเป็นแบบรู้จักอยู่แล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยถึงจะแบบคุยให้มีคน confirm มีคนการันตีอะไรอย่างเงี้ยค่ะถึงจะคุย
ถึงขั้นจ้างนักสืบอะไรอย่างนี้เลยไหม
พอ
โอ้ไม่ไม่ไม่ขนาดนั้นค่ะ
สืบเองก็ได้ใช่ไหม
สืบเองก็ได้ใช่ค่ะใช่ค่ะ
พอเป็นคนธรรมดากับไฮโซอย่างเงี้ยมันทำให้เรามีกำแพงกับคนที่แบบเป็นไฮโซมากกว่าคนธรรมดาหรือเปล่าคะ
จริงๆอะค่ะไม่ได้เกี่ยวว่าจะเป็นคนธรรมดาหรือไฮโซแล้วมีกำแพงแต่ว่าเกี่ยวว่าเป็นคนคนหนึ่งที่เข้ามาแล้วก็มีกำแพงแล้ว
อ่า
อื
ก็คือกลัวกลัวเนาะเราเจอ
ม
ใช่ค่ะเพราะว่าเพราะว่าไม่ว่า
มา
มันไม่ได้เกี่ยวกับรวยกับจนนะการคนที่จะมาหลอกลวงอะค่ะ
อ่าค่ะ ใครก็ได้
ถ้าเขาตั้งถ้าเขาตั้งใจจะหลอกลวงจริงๆอะเขาเขาเข้ามาแบบไหนก็ได้
ถ้านายคิดว่า เราจะใช้ระยะเวลานานแค่ไหนคะกว่าจะเปิดใจ
ที่จะแบบเออได้เขา
โอ้อันนี้ตอบไม่ได้เลยอะก็ต้องต้องให้เขาแบบพิคือคนที่อยากจะคุยกับเราหรืออยากจะคบกับเราจริงๆก็ต้องพิสูจน์ไปเรื่อยๆอะค่ะจนกว่าเราจะมั่นใจว่าว่าว่าเขาจริงใจต่อเราจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วทุกอย่างที่เขาพูดมันเป็นเรื่องจริงอะไรอย่างเงี้ยมันของแบบนี้ต้องใช้เวลาเลยอะค่ะ
ตอบได้ไหมเออ
ตอนนี้ยังตอนนี้โสดอยู่ใช่ไหมคะ
กับ โสดอยู่เนาะ
โสดค่ะโสดค่ะ
กับคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยช่วงก่อนเรามีประเด็นเนี้ยมันจะมีทั้งแบบว่าให้กำลังใจแล้วก็แบบอาจจะซ้ำเติมเราตรงนี้เรายังไงบ้างเอ่ยคะน้า
คอมเมนต์ ใช่ เอ่อแบ่งเป็นสองกรณีเนอะก็คือ
เออสองฝั่งใช่
ตั้งแต่ตอนแรกเลยอ่ะที่ก่อนจะออกมาออกข่าวอะค่ะก็รู้อยู่แล้วแหละว่าจะต้องโดนคอมเมนต์ในเชิงว่า
ค่ะ
แต่ว่าเราอ่ะก็รู้สึกว่าเราจะได้ช่วยเหลือคนอีกเยอะเพราะว่าอย่างอย่างเห็นในข่าวอะค่ะก็จะเห็นว่าหลายคนที่เขาตาสว่างแล้วเขาจากที่เขาโดนหลอกอยู่เขารักอยู่เขาเขาก็มารู้ความจริงว่าเขาโดนหลอกก็เพราะเราอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกดีที่แบบโอเคเราได้ช่วยเหลือสังคมได้ช่วยเหลือคน แต่หลายคนก็ไม่เข้าใจเราเข้าใจว่าเราแบบเอ้ยมองคนที่เปลือกนอกไปชอบคนรวยหรอเลยโดนหลอกอะไรเงี้ยจริงไม่ใช่มันมันเป็นเรื่องของการที่เราเปิดใจให้รักคนคนหนึ่งเร็วเกินไปแค่นั้นเองค่ะแต่ว่า คอมเมนต์ชื่นชมก็มีคนที่เข้าใจและให้กำลังใจเราก็มีเยอะเหมือนกันค่ะ
แต่ว่าตอนนี้ก็ไม่ได้มีคนเข้ามาคอมเมนต์แซะว่าเราแล้วใช่ไหม
มีบ้างนะเอาตรงๆ
ยังมีอยู่เหรอ
ยังมีเหรอ
เวลาไลฟ์อะไรอย่างเงี้ยใน TikTok ก็มีใช่ค่ะใช่
เรา
เออเออ
ค่ะเวลาไลฟ์ใน TikTok ก็ยังมีแซะอยู่เหมือน
เออเออ
อ่ะเราเรา
กัน
แล้วเราตอบไหมหรือว่าเราปล่อยเลยมองเลย
ทำยังไง เราผ่าน
ส่วนใหญ่ก็จะแบบเอ่อไม่ได้ไม่ต้องตอบเองเพราะว่า
ปล่อยผ่าน
เออ
คนอื่นอ่ะคนอื่นในในในไลฟ์
อ๋
อ๋อ
อ่ะ
อแฟนๆ
เรา
เขาก็จะเขาก็จะเข้ามาตอบแทนอะไรอย่างเงี้
ก็คือ
เหมือนเรามีแฟนคลับคอย
ยค่ะ
ก็มีแฟน
ช่วย
ใช่ใช่ค่ะเขาก็จะไปว่าแทนอะไรอย่างงี้อยู่แล้วค่ะ
คลับคอยช่วย
มันมีคำแรงๆอะไรที่เราแบบอาจจะแบบแคปไว้หรืออะไรอย่างงี้ไหมคะนะ
รู้สึกว่าเราไม่โอเคเลย
จริงๆอะตอนแรกอะโกรธมากคุณแม่ยิ่งโกรธเยอะเลยแล้วคุณแม่อะจะอยากอยากจะฟ้องด้วยค่ะ
อืม
แต่ว่าเรามานั่งนึกเนอะแล้วก็เสียเวลาเสียอะไรหลาย ๆ อย่างอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าโอเค ปล่อยผ่านไปแล้วกันเราเพราะว่าเราก็ทำใจกับเรื่องนี้ได้แล้ว ไม่ได้เก็บมาคิดอะไรแล้วอะไรเงี้ยก็เลยไม่ได้มีการฟ้องร้องอะไรค่ะ
เรารู้สึกว่าเหมือนพอเรื่องมันก็ผ่านมานานพอสมควรแต่มันก็ยังมีคนเข้ามาว่าเราเรารู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเขาถึงยังแบบเข้ามาคอมเมนต์แซะว่าเรารู้สึก
เข้าใจได้ค่ะ เพราะว่าบางทีบางคนก็ว่างเกินเนาะ
ชาวเน็ตชาวเน็ต
<laughs> ชาว
เออ
ชาวเน็ตชาวเน็ต
เน็ตเขาแบบว่างไงเขาไม่มีอะไรทำก็
อืม
อ่า ถ้าเราทำให้เขาแบบสามารถปลดปล่อยความทุกข์อะไรของเขาได้นิดหน่อย แล้วก็เราเราก็ปล่อยไปอะไรอย่างเงี้ย
ก็ปล่อยไป
เออเออแต่
ค่ะ
แต่คะน้าก็ไม่ได้สนใจอะไร
ตอนนี้
ไม่ได้สนใจค่ะ ไม่ได้สนใจ
ก็คือเดินหน้าใช้ชีวิตของเราต่อไป
เดินหน้าใช้ชีวิตของเราต่อไปทำงานของเราต่อไปค่ะ
อยากจะฝากอะไรไหมคนที่อาจจะแบบเออยังให้กำลังใจคะน้าอยู่อะไรอย่างเงี้ยที่ภาพลักษณ์ที่ไป
ให้ให้ฝากถึงคนที่เขาให้กำลังใจเราดีกว่า
เออให้กำลังใจเรา
อยากก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้าใจ เข้าใจในสิ่งที่เราตั้งใจทำออกไป แล้วก็เข้ามาให้กำลังใจ แล้วก็ฝากเรื่องราวเนี้ยเป็นบทเรียนกับกับกับทุกคนด้วยที่ได้ดูข่าวอะค่ะว่าอ่าเอาเรื่องของเราอะเป็นบทเรียนเอาไว้ สำหรับชีวิตของทุกคนนะคะ
โอเค
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคะน้า